สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee by Tarot in England นะคะ วันนี้เราจะมาทำนะคะในหัวข้อ อาข้อความของเขานะคะ มาดูสิคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรืออาคุณสองคนได้ห่างหายกันไปแล้วนะคะ เรามาดูสิคะว่าเขาอยากจะบอกอะไร เขาอยากจะส่งเมสเสจหรือส่งอะไรผ่านมาทางไพ่ทาโร่ของแม่หมอนะคะ ถ้าคุณผ่านมาช่องนี้แปลว่าบุญเราสัมพันธ์กันนะคะ ถ้าคุณชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไป กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาสนุกสนานร่วมกันด้วยนะคะ การที่เข้ามาฟังในคลิปนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ถ้าตรงทั้งหมดก็แปลว่าคลื่นพลังงานของคุณตรงกับแม่หมออาจเป็นฝั่งคุณก็ได้หรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ เรามาดูสิคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้สนุกสนาน enjoy ไปด้วยกันนะคะ ฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะ เอาละแม่หมอไม่พูดมากแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ไปดูตัวตนของเขาก่อนสิ ขอดูตัวตนของเขาก่อนค่ะขอดูตัวตนของเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไง คนคนนี้นะคะ คนที่คุณถามถึงเขาเป็นคนอย่างไรคะ อืม ว้าว คุณนะคะ เจ็ดเนาะ เจ็ดถ้วยค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ คุณมีคนเข้าหาเขาเยอะนะ มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คนคนนี้นะคะ ว้าว คุณ อ่า เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการนะคะ เป็นคนที่ มีอะไรทำหลายๆอย่างด้วยนะคะ คุณนะ คุณ คุณมีเสน่ห์มากๆค่ะ คนคนนี้นะคะ ถามว่าเขาเจ้าชู้ไหม ก็เจ้าชู้ได้เหมือนกัน เพราะว่ามีพลังงานของ เจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ แต่งตัวดี มีรสนิยมในการแต่งตัวนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งนะ คนคนนี้นะคะ คุณคะ โอ้โห เก้าเหรียญขึ้นมาเนี่ยคุณ ดูเขาหาเงินได้เก่งมากค่ะนะคะ คุณเก้าเหรียญนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ อืม และเป็นคนที่นอนดึกนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่นอนดึกหลับยากนะคะ คุณ เอ่อ เขาเป็นคนที่คิดเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ มีความระแวง มีความไม่ค่อยจะไว้ใจใครนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนคิดเยอะนะคะ คุณนะ นอนไม่หลับเลยนะคะ นะ นอนดึกก็ได้หรือทำงานกลางคืนนะ ทำงานดึกรอบดึกประมาณนี้นะคะ คุณ คนคนนี้นะคะ อื้อหือ มีโลกส่วนตัวสูงค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ คุณคะ โอ้ ว้าว คุณชอบอยู่คนเดียวนะคะ อ่า รักสันโดษค่ะ นะ แล้วเขา โอ้โห คุณนะ เขาอาจจะเคยเสียใจมา อาจจะเคย อืม โดนใครหักอกมาเหมือนกันนะ ถึงเขาจะดู ดูมีเสน่ห์หรือมีคนเข้าหาเขาเยอะ แต่เขาก็ อ่า เสียใจมาเหมือนกันนะ เคยเสียใจ เคยอกหักมาค่ะ นะคะคุณ มาดูสิคะ เป็นคนที่มีกำแพงนะคะ คุณขาเนาะ อืม เป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งสุงสิงกับใคร เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงค่ะ นะคะ อืม เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย มีเงินมีทองนะคะ ฐานะการเงินของเขานี่ดีค่ะ โอ้โห คุณ อืม ฐานะการเงินนี่ดีมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะ ว้าว คุณคิงถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญขึ้นมานะคะ เออ คนคนนี้เป็นคนที่นิ่งนะคะ มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ อ่า ประสบความสำเร็จนะคะ ด้วยตัวของเขาเองนะคะ คุณคะเนาะ อือหือ คิงเหรียญนี่เขาอืม เป็นนักธุรกิจหนุ่มหรือนักธุรกิจ อ่า หญิงที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ คุณคะเนาะ The Fool ค่ะ เขาเป็นคนที่สดใส เขาเป็นคนน่ารักนะ เขาเป็นคนกันเองค่ะ คนคนนี้นะคะ เข้าได้กับทุกๆคนนะคะ คุณคะเนาะ อืม มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวของเขานะคะ อ่า คุณ อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอเก็บก่อน เดี๋ยวมาตาม อ่า หัวข้อนะคะ ข้อความของเขานะคะ มาดูซิข้อความของเขานะคะ ดูสิคะ ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูข้อความของเขาหน่อยนะคะ อ่า ข้อความของเขานะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ข้อความของเขา เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ข้อความของเขา เขาอยากจะบอกอะไรคะ อือหือ คุณนะ เขารู้สึกเหงานะคุณ มีความเหงา มีความอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายเดียวดายนะคะ ตอนนี้นะคะ อืม กับใครบางคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่ไกลนะคะ คุณนะ เออ มีความเหงา มีความ อ่า เหน็บหนาวนะคะ มีความเศร้า มีความแบบ รู้สึก รู้สึกขาดอะไรไปสักอย่างในชีวิตของเขานะคะ เขารู้สึกนะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่คนเดียวไกลโพ้นเลยล่ะ เขารู้สึกเหงา เขารู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ตอนนี้นะ มาสิคะ ข้อความของเขาค่ะ อ่า คิงเหรียญขึ้นมานะคะ อืม ไนท์ถือเหรียญค่ะ ขอโทษค่ะ ไม่ใช่คิงเหรียญ ไนท์ถือเหรียญขึ้นมานะคะ ตอนนี้นะคะ เขาก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะ แต่มันต้องเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ คุณคะเนาะ อืม เขาจะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ แต่มันเป็นไปอย่างช้าๆนะ หรือว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะ มีอยู่ยังมั่นคงอยู่นะคะ คุณ สามคทาขึ้นมาค่ะ เขาคนนี้นะคะ อ่า อยากจะรอคอยเวลาที่เหมาะสมก็ได้นะคะ คุณขาเนาะ อ่า หรือว่าความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเนี่ย เขาก็อยากจะไปแบบช้าๆ อยากจะดูเวลาที่มันเหมาะสมนะคะ คุณขาเนาะ อืม มีการรอคอยนะคะ เจ็ดถ้วยขึ้นมาค่ะ คนคนนี้เขาฝันถึงคุณนะคะ มีความฝัน มี มีความคิดถึงคุณด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาก็คิดแหละ แล้วเขาก็รู้สึกได้ว่าคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณคะเนาะ อืม เพราะว่ามีไพ่ของ อ่า เจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะ คุณคะเนาะ อืม เขาอยากจะบอกคุณว่า คุณมีตัวเลือกนะคะ อ่า คุณก็มีตัวเลือก คุณก็ไม่มีเขาคนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า มาดูสิคะ สามถ้วยขึ้นมาค่ะ ถ้าคุณมีตัวเลือกนะคะ เขาก็อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณก่อนนะคะ อ่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเป็นแฟนกันไม่ได้แบบเนี้ย ขอเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ คือความเป็นเพื่อนนะคะ เขาอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณค่ะนะคะ หรือไม่นะคะ เขาคนนี้อยากจะเฉลิมฉลองนะคะ กับคุณนะ อยากจะมาดื่มมาดิ้งกับคุณค่ะ เพราะขึ้นสามถ้วยขึ้นมานะคะ คุณค่ะเนาะ อืม ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนนะคะ ห้าเหรียญขึ้นมานะคะ คุณ เขารู้สึก เหงาอะคุณ เขารู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ หรือไม่นะคะ กับใครบางคนนะคะ อ่า เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณนะคะ อ่า เขารู้สึกต่ำต้อยด้อยค่านะคะ เพราะไพ่ห้าเหรียญขึ้นมานะ กับใครบางคนอาจจะมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มาดูค่ะ ต่อไปสิคะ แปดเหรียญขึ้นมาค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเขานิ่งเงียบไปนะคะ เขาไม่ได้ติดต่ออะไรคุณมา ก็แปลว่าเขาตอนนี้เขากำลังไปสร้างเม็ดเงินของเขานะคะ เขากำลังไป ทำงานหาเงินของเขานะคะ เพื่อ เอามาช่วยคุณหรือเอามาให้คุณด้วยก็ได้ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ คุณคะเนาะ ตอนนี้นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาก็มีหนี้มีสินเหมือนกัน เขามีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ คุณ อืม ถ้าตรงก็ไปต่อนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่านี่คือดวงโดยภาพรวม ถ้าไม่ตรงก็ข้ามไปได้นะคะ ถ้าไม่ ไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองนะ ไปดูหน่อยค่ะ สี่คาถาขึ้นมานะคุณคะเนาะ ที่จริงนะคะ เขาคนนี้อยากจะมีครอบครัวกับคุณนะคะ เพราะว่ามีสี่คาถาขึ้นมา อยากจะ อยากจะทำงาน อยากจะเก็บเงินนะคะ หรือไม่ก็อยากจะ มาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนะคะเพราะว่ามีไพ่สีคทาอยากจะแต่งงานนะอยากจะอยู่กับคุณน่ะนะคะหรือไม่ก็อยากจะซื้อบ้านนะคะกับคุณด้วยนะคะคุณนะอืมเพราะว่าสี่คทาขึ้นมานะคะคุณความฝันของเขานะคะความฝันของเขานะไพ่ของไพ่เจ็ดถ้วยกับไพ่สี่คทาความฝันของเขาก็อยากจะมีครอบครัวที่มีหลักมีฐานกับคุณอยากจะมีครอบครัวนะคะที่มั่นคงกับคุณนะคะคุณค่ะเนาะอืมต่อไปค่ะ สิบเหรียญคุณดูสิคะอยากจะมีอ่ามีครอบครัว ที่มั่งคั่งร่ำรวยไปกับคุณนะคะสิบเหรียญเนาะโอ้โหคุณนะหรือไม่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ มีครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะเงินเงินทองทองตอนนี้นะคะเขาคนนี้อยากจะสร้างเงินนะอยากจะได้เงินมากค่ะตอนนี้นะคะหรือไม่นะคะตอนนี้นะคะเขากำลังจะไปสร้างเม็ดเงินของเขาให้มันเป็นสิบเหรียญนะคะให้มันมั่งคั่งร่ำรวยนะคะคุณนะ มีแต่เงินเงินทองทองนะคะตอนนี้อือหือคุณ โอ้โห มาดูจะไปซิ จะ High Priestess ขึ้นมานะคะเขา ไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาเช่นกันนะคะเขาก็เดาอารมณ์คุณไม่ถูกไม่ออกเหมือนกันนะคะหรือไม่นะคะเขาก็อยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะคุณเป็นคนที่ลึกลับ คุณเป็นคนที่น่า น่าค้นหานะตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะคุณนะ อ่าตอนนี้นะคะคนคนนี้นะที่คุณถามถึงนะบางทีอารมณ์ของเขาก็เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายนะเพราะว่า The High Priestess ขึ้นมานะคะอือหือคุณอ่ะมาดูสิคะ ต่อไปค่ะ ไพ่ของสามเหรียญขึ้นมานะอู้มีแต่เหรียญเหรียญเนาะเออเขาคิดถึงเรื่องเงินคิดถึงเรื่องธุรกิจนะคะเขาอยากจะทำธุรกิจกับคุณก็ได้นะคะเพราะสามเหรียญขึ้นมานะคะอืมแล้วเขาก็รู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่าได้ทำธุรกิจกับคุณนะคะอ่าก็คงจะมีเงินมีทองนะโอ้โหคุณ มีธุรกิจที่มั่นคงนะคะมีอะไรเข้ามามีเม็ดเงินเข้ามามีงานให้ ให้ทำกันนะคะคุณนะอืมมันเป็นความฝันของเขานะคะคุณคะเนาะ ในด้านของธุรกิจเนี่ยเขาเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะเก่งในเรื่องของธุรกิจหรือเก่งในเรื่องของการหาเงินนะคะคุณ หนึ่งดาบเห็นไหมเขาเขาอยากบอกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะอืมคุณฉลาดมากๆค่ะคุณอ่ะเดี๋ยวแม่หมอขยายนะคะขอขยายซิ อืมขอขยายนะคะว่า เขาอยากจะบอกอะไรนะคะเขาอยากจะบอกอะไรคะ โอ้โห คุณมีไพ่ห้าดาบนะคะ ไพ่ห้าดาบนะ ถ้าเขานะคะ ทะเลาะกับคุณหรือคุณสองคนไม่เข้าใจกันนะคะ เขาคนนี้นะ ไม่อยากจะทะเลาะกับคุณ ไม่อยากมีดราม่า ไม่อยากมีเรื่องมีราวอะไรกับคุณเลยนะคะ คุณนะ อืม หรือไม่นะคะ ความสัมพันธ์ นะคะ ถ้าเราเป็นคู่รักกันไม่ได้นะคะ ถ้าคุณสองคนเป็นคู่รักกันไม่ได้นะคะ เขาก็ไม่สู้ละ เขาก็อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณนะคะ คุณไม่ไม่เป็นคู่กันก็ได้ ไม่เป็นแฟนกันก็ได้ ขอลดลดสถานะลงเป็นเพื่อนกันนะคะ อืม คุณยังต้องการเขาอีกไหมนะคะ ถ้าคุณต้องการเขา เขาก็จะกลับมานะคะ ในฐานะเพื่อนหรือในฐานะหุ้นส่วนนะคะ หรือมาทำธุรกิจร่วมกันนะ หรือไม่นะคะ กับใครบางคนเนี่ย เขาอยากจะเจอคุณนะคะ มาเจอคุณตัวเป็นๆ อยากพบคุณ อยากเห็นหน้าคุณนะคะ อยากมาเจอแบบกระทันหันนะคะ อยากมาเจอแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ คนคนนี้อาจจะมาเจอคุณโดยบังเอิญก็ได้นะคะ ไปเร็วมาเร็วอะไรประมาณนี้ เขาอยากเจอคุณแบบปุ๊บปั๊บอะนะคะ คุณคิดถึงคุณเขาก็อยากจะมาเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คุณนะ เออ อยากจะพุ่งตัวเข้าหาคุณนะคะ เออนะ เขาอยากเจอคุณอ่ะเขาอยากเจอคุณนะคะ เป็นไพ่เก้าถ้วยขึ้นมานะคะ คนนี้ดื่มนะอ่าเขาดื่มเขาดิ้งนะคะอ่า <laughs> เขาสังสรรค์กับเพื่อน คนคนนี้มีเพื่อนเยอะเหมือนกันนะคะ คุณ เขาอยากจะบอกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้นะ เขาเป็นคนเจ้าชู้กลุ่มกลิ่มเจ้าชู้นิ่งเจ้าชู้เงียบนะคะ คุณอืมเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจก็ได้ในการที่เขาเป็นคนเจ้าชู้นะ อืม <laughs> มาดูต่อไปค่ะแปดดาบค่ะคุณคะ เขานะคะทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเขาติดปัญหาเขามีปัญหา ตอนนี้เขามีปัญหาหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของอ่า รักสามเศร้าสี่เศร้านะคะ คุณสองคนอาจจะ มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเขามีเจ้าของอยู่แล้ว เขาอยากจะบอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้นะ ใจจริงเขาอยากจะมาเจอคุณเหลือเกินนะคะ คุณเนี่ยไพ่ ห้าถ้วยค่ะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาเศร้า เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆระหว่างคุณสองคนนะคะ คุณค่ะเนาะ อืมนะ เขาลืมคุณไม่ลงนะคะ เขาลืมคุณไม่ลงนะ นะคะ มาดูสิคะ ขอไพ่ออราเคิลหน่อยค่ะนะคะ ขอไพ่ออราเคิลอยากจะบอกอะไร ขอไพ่ออราเคิลอยากจะบอกอะไรคะ อือหือ คุณ คุณอาจจะรู้จักกันมานานนะคะ คุณขาเนาะ อือหือ เขาอยากจะกลับมานะ เขาอยากจะ return กลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากเจอคุณนะคะ คุณขาเนาะ อืม กับใครบางคนจะได้เจอกันอยู่นะคะ คุณ อาจจะเจอกันแบบกระทันหันนะ เนี่ยเขาอยากจะเข้าหาคุณนะคะ เขาอยากจะหอมแก้มคุณนะคะ เขาอยากจะขยับเข้ามาหาคุณนะคะ กับใครบางคนได้หอมแก้มกันนะ และเขาก็อยากจะหอมแก้มคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งอะเนาะ <laughs> Forgive and learning นะคะ เขาอยากจะบอกว่าขอให้ถ้าเขาได้ทิ้งคุณไปนะคะ หรือไม่ถ้าเขาได้ทำให้คุณเสียใจ ก็ขอให้คุณอภัยให้กับเขานะคะ คุณ แล้วก็เรียนรู้ในความรักในครั้งนี้นะคะ คุณเขาเขาเรียนรู้แหละ เรียนรู้ความรักจากคุณแหละนะคะ อืม คุณมีเสน่ห์นะคะ เขาข้อความของเขาอะเขาบอกว่าคุณมีเสน่ห์เห็นไหม เขาอยากจะเข้าใกล้คุณ เขาอยากจะสัมผัสตัวคุณนะคะ อืม คุณมีเสน่ห์มากค่ะนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมาดูให้สลับเอานะคะ เป็นคนที่มี อ่า มี มี มีความ มีความอยากได้ตัวคุณหรืออยากใกล้ตัวคุณนะคะ คุณ อ่า Free yourself first เขาอยากให้คุณเป็นอิสระนะคะ คุณนะ อืมกับใครบางคนอาจจะอยู่ในกรอบอยู่ในจารีตอยู่ในประเพณีนะคะ คุณ Let your friend help you นะคะ อืม ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณต้องให้เพื่อนคุณช่วยนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณสองคนอาจจะลำบากหน่อยในการที่จะมาพบมาเจอหรือเจรจาสื่อสารกัน คุณอาจจะต้องให้เพื่อนของคุณช่วย หรือว่าการที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ จะต้อง อ่าเจอกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ คุณขาเนาะ หัวใจของคุณเรียกร้องหากันนะคะ คุณนะ คุณสองคนอาจจะ โทรจิตโทรสารถึงกันและกันนะคะ คุณนะ อืม คุณและเขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกนะคะ ที่ส่งหากันนะ เอาละเดี๋ยวแม่หมอขอดูไพ่ Oracle อีกสำรับหนึ่งค่ะ มาดูซิ ข้อความของเขามีอะไรคะอืม คุณมีแต่เงินมีแต่ทองนะคะ เงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณคะเนาะ กับใครบางคนเนี่ย อืม เงินเป็นเรื่องใหญ่ตอนนี้ เงินเป็นเรื่องใหญ่ค่ะนะคะ คุณ อือหือ คุณ อ่ะ ขอดูต่อไปค่ะ ว้าว คุณ คุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะคะ นะ ทั้งเงินทั้งเพชรค่ะ คุณ คุณเป็นคนที่มีค่านะคะ คุณคะเพชรเม็ดนี้เจียระไนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณ ว้าว คุณ <sighs> อ่ะ ต่อไป อ่ะ เขาคุณคิดพิจารณานะคะ ตอนนี้นะคะ คุณคะเนาะ มีการคุ้นคิดพิจารณาอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณ กับใครบางคนอาจจะมี คนแก่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ นะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ กับใครบางคนนี่อาจจะเดินทางบ่อยเหมือนกันนะคะ เดินทางไป หลายๆประเทศหรือเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ หรือไม่งานของคุณและเขาอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบินหรืออะไรเครื่องบินหรือยานพาหนะในการในการขนส่งนะคะคุณนะ หรือไม่นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เดินทางบ่อยมากๆค่ะนะ เดินทางด้วยสายการบินตลอดเลยนะคะ กับใครบางคนนี่ชอบสบายๆ อืมใส่หมวกแก๊ปเสื้อยืดนะคะ หมวกแก๊ปเนาะ ชอบใส่หมวกค่ะนะคะ อ่าไม่ตัวคุณก็ตัวเขานะคะ ดูต่อไปค่ะ อืม กับใครบางคนเหมือน เหมือนเด็กอะ่ะ เออ นะคะ เหมือนเด็กร้องขอเรียกร้องความสนใจนะคะ คุณ เขาก็อยากให้คุณสนใจเขาอะนะ อืม หรือขอเนาะ เหมือนเด็กขอทานเลยเห็นไหม ตอนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ อ่า อาจจะเป็นคนที่ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงิน ไม่มีทอง เขาต้องร้องขอคุณนะ เขาต้องให้คุณช่วยเหลือเขานะคะ เขาดูสิ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ คุณไปรบกวนเขาหรือคุณ เกาะติดในสมองของเขานะคะ คุณดูสิคะ อยู่ที่ไหนเขาก็คุ้นคิดเนาะ พิจารณาถึงคุณนะคะ คุณเอาเขาออก เอ้ย ขอโทษค่ะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ อืม ใต้สำรับค่ะ กับใครบางคนอาจจะนับถือเทพนะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะคุณ เอาละ ขอดูไพ่ออราเคิลหน่อยค่ะ อีกสำรับหนึ่งนะคะ เขาอยากจะบอกอะไร เขาอยากจะบอกอะไรคะอืม กับใครบางคนมีคนแก่เนาะที่แม่หมอบอกนะคะ กับใครบางคนญาติผู้ใหญ่เนาะไม่สบายนะคะ มีความกังวลเนาะอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะ กับใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่น่ารักนะคะ คุณเนาะมีมุกขำๆนะ มีอ่า กับใครบางคนเป็นคนที่มีมุกเนาะเออมีมุกมีอะไรทำให้เขายิ้มออกนะคะ คุณเขาอยากบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่น่ารักนะ คุณมีเรื่องมีราวทำให้เขาหัวเราะนะคะ ในบางครั้งนะคะ คุณอืม เขาไม่อยากเสียคุณไปนะคะ คุณเขาอยากจะระมัดระวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาเขาบอกว่าเขาจะพยายามนะคะ เก็บความสัมพันธ์นี้ไว้หรือพยายามที่จะ ทำความสัมพันธ์นี้ให้มันดีหรือพยายามที่จะปานีปานอมนะคะ กับคุณนะ กับใครบางคนนะคะ คุณ มาดูต่อไปสิความหวังนะคะ คุณคือความหวังของเขานะคะ คุณนะ เขาก็หวังแหละนะคะ หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เจอกับคุณนะคะ หวังว่า คุณจะไม่ทิ้งเขาไปนะคะ คุณมันเป็นความหวังของเขาเนาะ ความหวังขึ้นมานะ ไพ่เดทขึ้นมานะคะ กับใครบางคนเนี่ยที่แม่หมอบอกเนาะไม่สบายนะคะ อาจจะเสียญาติผู้ใหญ่อาจจะเสียคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมไปนะคะ หรือไม่นะคะ กับใครบางคนก็ผ่านการเป็นการตายมานะคะ ผ่าน เรื่องร้ายๆมาเยอะแยะมากมายค่ะนะคะอืม Justice ขึ้นมาค่ะ กับใครบางคนรู้เรื่องในกฎหมายเป็นอย่างดีนะคะคุณ เขาคิดเนาะเออตอนนี้เขาคิดคิดคิดนะคะแม่หมอคิดว่าเขาก็กลัวเหมือนกัน ถ้ามีไพ่เดทขึ้นมานะคะ กลัวความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงไป กลัวความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อไม่ได้นะคะ มันมีความคิดมีความกังวลอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะคะคุณนะ คิดในหลายๆอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางทีก็นอนไม่หลับ บางทีก็ เป็นคนที่แบบไม่สบายไปเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาอยากจะมาเยี่ยมคุณ เขาอยากจะมาหาคุณนะคะ อยากเห็นหน้าคุณนะ แต่ใครบางคนอาจจะทำอะไรลับๆล่อๆนะคะไพ่ ของการทำลับๆล่อๆนะคะ คุณขาเนาะ ความรักในครั้งนี้อาจจะไม่สามารถเปิดเผยได้ ความรักในครั้งนี้อาจจะต้องรู้กันแค่คุณสองคนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องระมัดระวัง ข้อความของเขาที่ส่งมาให้กับคุณวันนี้นะคะ เขาต้องบอกว่าเราต้องระมัดระวังนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณนะ มันต้องเก็บเป็นความลับ มันบอกใครไม่ได้ ถ้าบอกไปแล้ว มันอาจจะจบนะคะ แล้วมันอาจจะ เป็นอันตรายถึงคุณก็ได้นะคะคุณนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคุณเหมือนกันนะคะคุณนะ อ่า นี่แหละค่ะ ข้อความของเขา อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูหน่อยสิ ขอดูข้อความของเขาหน่อยค่ะ ขอ เมสเซจข้อความของเขาหน่อยนะคะ ขอดูสิคะ เขาอยากจะบอกอะไรคะ อ่า อ่า ได้มาเยอะเหมือนกันนะคะ มาดูซิ เขาอยากจะบอกอะไร ใจเราตรงกันใช่ไหม ช่วยบอกฉันทีนะคะ เหนื่อยไหมที่รักคนอย่างฉัน คุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เห็นไหมคะ อืม ฉันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ เห็นไหมนะคะ มีพลังงานแปดดาบขึ้นมานะคะ ฉันพยายามที่จะไม่รักเธอ ว้าว คุณ อยากสร้างครอบครัวด้วยกัน เห็นไหมล่ะคะ มีสี่กระถาขึ้นมาเนาะ อยากสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ใช่ แต่มาผิดเวลานะคะ ว้าว ฉันไม่สามารถทำตามอารมณ์ ต้องทำตามเหตุและผล ฉันยังเก็บความรู้สึกนี้ไปกับฉันตลอดเวลา โชคชะตานำพาให้เรามาเจอกัน รักแรกพบนะคะ โอ้ว้าว คุณ โอ้คุณคะ นี่แหละค่ะนะคะ ข้อความของเขาที่ส่งมาให้กับคุณก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าตรงก็ รับเอาพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปนะคะ ถ้ามันไม่ตรงก็กองไว้ตรงนี้นะ ถ้าคุณอยากจะให้ตรงจริงๆนะคะ เป็นดวงของคุณเลย เจาะลึกไปเลยนะคะ พร้อมเมื่อไหร่คุณก็แอดไลน์แม่หมอมาค่ะ แอดแล้วก็การุณาเขียนคำว่า สวัสดีค่ะแม่หมอขอรายละเอียดในการดูดวงด้วย ถ้าคุณไม่เขียนอะไรมาไลน์จะเด้งออกไปนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวค่ะ วันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย